สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ผม DewKirito นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนการตั้งค่าในมูมูที่ผมใช้ในการ AFK เกมต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมาสอนวิธีการ AFK ฟาร์มรีโลในเกม Anime Last Stand ด้วยเนาะ ก็วิธีการตั้งค่ามูมูนะครับผมที่ผมใช้นะ ก็นี่ครับ คนไปที่ตั้งค่าในแอปมูมูเนาะ แล้วก็นี่ครับผม ผมใช้ CPU 3 RAM 3 นะ อันนี้เราสามารถตั้งค่าเองได้นะ กด Custom นะครับผม แล้วก็เลือกได้นะครับผม ซึ่งผมใช้ RAM กับ CPU 3 นะ ก็ตามนี้เลยนะ ส่วนต่อไปนี่เนาะ Resolution Setting เนาะ ผมตั้งตามนี้เลย 1600 คูณ 900 DPI 240 นะครับผม แล้วก็นี่นะครับผม Frame Rate Setting นี่ผมตั้งอยู่ที่ 60 เฟรมนะ ซึ่งตอนที่เราโหลดมาก็น่าจะ 60 เฟรมให้อยู่แล้วเนาะ โอเค ส่วนต่อไปเป็นโมเดลนะครับผม นี่ผมใช้เป็นโมเดล Samsung Galaxy A52s 5G นะ เราก็ใช้รุ่นที่มันลื่นๆนะครับผมเนาะ แล้วแต่เลยว่าจะใช้รุ่นไหนนะครับ ก็ขอให้มันเล่นแล้วมันลื่นอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ในส่วนถัดไปนะครับผม ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ AFK ฟาร์มรีโลในเกม Anime Last Stand เนาะ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนโหลด Auto Clicker มานะครับ แล้วก็โหลด Roblox จาก Play Store นะครับผม นี่จาก Play Store ใน Mumu นะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เข้า Auto Clicker นะครับผม ก็ตอนแรกเนาะ เมื่อเราโหลดแอป Auto Clicker มาใหม่ๆเนาะ เขาจะให้เราไปกดเปิดไอ้ที่มันทำให้เราสามารถเปิดแอป Auto Clicker ผ่านแอปพลิเคชันอื่นได้เนาะ ก็ให้เราไปกดเปิดนะครับ หลังจากนั้นให้เรากลับมาหน้านี้เนาะ แล้วก็นี่เลือกอันนี้นะครับผม Multi Target Mode นะครับ กด enable ไปนะครับ ก็ตอนแรกก็จะไม่มีไอ้สามอันนี้นะ ไอ้สามอันนี้คือเป็นอันที่ผมสร้างไว้นะครับ เพื่อ AFK อะไรอะไรหลายๆเอ้ยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมนะ ให้เรากด new อันนี้ไปนะครับผม จากนั้นกดย้อนกลับมา จากนั้นกด Roblox ครับผมนะ นี่ กด Roblox เนาะ เสร็จปุ๊บก็เข้า map ของเราเลย เดี๋ยวไปเจอกันใน map แล้วกันเนาะ โอเคครับผม หลังจากที่เราเข้ามาใน map แล้วเนาะ ก็เนี่ยครับผม ตัวที่ผมจะใช้ในการฟาร์ม AFK Reroll ก็คือนี่นะครับผมโจลูโน่เนาะ แล้วก็นี่ไอจังตัวนี้นะสองตัวนี้ ส่วนตัวอื่นนี่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ อาจจะผ่านนะ ผมคิดว่านะ แต่ผมเอากาโร่ไปเป็น lead แล้วกันเนาะ แต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านแหละสองตัวนี้ก็ไหวเพราะผมจำได้ว่าผมเล่น ID เพื่อนก็โจลูโน่ก็ไหวนะครับ buff Overlord ต่อไปก็ให้เรา warp ไปที่ raid เนาะ นี่ ก็เข้าไปนะครับ ซึ่งด่านที่ผมจะฟาร์มก็คือนี่ด่านนี้นะครับ Central City นะครับผม ก็คือด่านดราก้อนบอลนั่นเองนะครับผม เป็นด่าน Central City ดราก้อนบอลด่านที่ 6 นั่นแหละนะครับ โอเคครับ ก็เราเข้ามาในเกมกันแล้วเนาะ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนกดนี่ก่อน คูณ 1ก่อนนะ เพื่อเราจะเซต ตั้งค่าอะไรต่างๆเนาะ นี่ให้ทุกคนกดนี่ก่อนนะสำหรับใครที่แบบ ยังไม่ได้ AFK หรือไม่เคย AFK เลย กดตั้งค่าแล้วก็นี่นะครับผม กด Auto Ready นะครับ กดใช้นะ กดเปิดนะ ส่วน Frame Rate นี่จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผม ปิดนะ ใช่ เพราะว่าผมกลัว lag นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดมอนก็จะผ่านมาเรื่อยๆใช่ไหม แต่ก็ข้อดีก็คือมันก็กระจุกกันอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะเดินไม่เร็วอะไรเงี้ย มันก็จะเดินไปไม่เร็วนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะ lag นะครับ ถ้าเราเปิดไปแบบ หลายชั่วโมงอะไรเงี้ย มันจะ lag อะไรอย่างงี้ ผมเลยปิดนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะ ได้หมดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรากดรูปบวกขึ้นมานะครับ แล้วก็ เลือกไอจังนะครับผมนะ ก็ระวังกันด้วยนะครับ นี่ให้ทุกคนกดนี่ F เนาะ ถ้าสมมติทุกคนใช้ไอจังอยู่หมายเลข6ก็ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า นี่เนาะ ถ้าเราแบบวางปุ่มไว้ตรงแถบสีดำนี่คือมันจะไม่กดใช้งานให้นะ ก็คือมันจะใช้ไอจังตรงนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยในสมมติไอจังอยู่ตรงเลข6นี้นะ ประมาณนี้เนาะ นี่ วางไอจังนะครับ เลข1แล้วก็เลข2คือวางตรงนี้เลยข้างหน้าเนี่ย เนาะ3ก็วางด้วย นี่ แล้ว4คือนี่นะครับ วางโจลูโน่ ไปวางที่ เลือกโจลูโน่นะครับผม 5ก็วางนี่ตรงว่างๆตรงนี้นะ 6ก็วางนี่วางใกล้ๆเลข5นี่ อันนี้ เอาปิดโค้ดไปก่อน นี่ครับ แล้วก็7ไปตรง Unit Manager ตรงนี้นะครับ นี่ กดขึ้นมาวันนี้ เราลองกดวางดูก่อน นี่วางติดนะ โอเค แล้วก็8ไปตรงที่ อัพไอ 9วางที่โจลูโน่นี่ตรงอัพโจลูโน่นี่ อันนี้ครับผมแล้วก็10 10นี่คือปุ่มกด retry เรานะ เวลาแบบจบด่านแล้วเราก็กด retry อะไรเงี้ย วางไว้ระหว่างกลางตรงนี้นะ ระหว่างใน double tap to press กับ button to rotate เนี่ยนะ ผมอ่านถูกใช่ไหม rotate นะ นี่เรากด run ไป นี่มันเริ่มตามใหม่เพราะเราแพ้เนาะ ถ้าผมอธิบายยากไปหรือไม่เข้าใจไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ ถามได้ใต้คลิปเลยนะเนาะ อันนี้ ปรับคูณ3ให้ละโอเค เดี๋ยวคนดูนะ เนี่ยอันนี้ผมลองรันนะนี่คือเสร็จแล้วนะครับ คือที่สุดคือหมายเลข10นะครับผมนะที่สุดคือแบบหมายเลข10นะ นี่วางไว้นี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะอัพไออัพโจดูโน่ให้ เนาะ เดี๋ยว speedrun กันเลยนะครับผม
เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนสุดยอหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวแต่ผมหรอกเธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนสุดยอหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวแต่ผมหรอก
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะพากินคะน้าแต่น้องอยากกินอย่างนู้นน้องไม่คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงแต่คนนั้น แต่น้องคิดถึง
ชิมิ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 
ก็ประมาณนี้นะทุกคนอ่ะนี่เราก็ชนะไปนะคือบอสออกมาปุ๊บตายเลยนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ หลังจากที่เราเซตอะไรเสร็จแล้วทุกคนอย่าลืมนะครับกดนี่ฟันเฟืองตรงนี้ เขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อไป AFK อะไรก็ได้เขียนชื่อที่แบบรู้ว่าแบบเนี่ยอันนี้คือ auto click ที่ไว้ AFK นะครับ อันนี้ผมเขียน XX ล้านเนาะ อันนี้กด save นี่โอเค งั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคนได้นะครับ โอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม